สวัสดีค่ะทุกคนพบกับกบอีกแล้วนะคะ แม่บ้านเบลเยียมค่ะ วันนี้กบจะพาทุกคนไปดูดอกไม้ที่ตลาดดอกไม้ในอำเภอนะคะอำเภอที่กบอยู่เลยค่ะ กบเห็นโฆษณาทาง Facebook ค่ะ เป็นเมืองเล็กๆนะคะที่กบอยู่เนี่ย แล้วก็ไม่ไกลจากบ้านด้วยค่ะ ประมาณ1กิโลค่ะ ตอนนี้กุหลาบสีชมพูของเราบานแล้วนะคะเพื่อนๆ ดอกใหญ่มาก หลังจากที่วันก่อนเจอพายุลูกเห็บค่ะ คอตกคอห้อย ต้องกลับมาทำซุ้มให้ ออกทุกช่อแล้วค่ะ แต่ว่าเป็นช่อละ1ดอกอยู่เลย ออกไม่พร้อมกัน อันนี้ก็มาแล้วนี่ ช่อใหญ่มาก ดอก วันเดียว แป๊บเดียวเองบานเร็วมากค่ะ ข้างนงข้างในก็มี มีทุกที่เลยค่ะ วันนี้เป็นวันที่มีแสงแดด โอ้โห มีทุกชั้นเลยนะ ชั้นนี้ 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 แล้วก็ชั้นสุด โอ้ชอบจังเลยต้นสีเหลืองนี่ โอ้ย ดกเงางามดีแท้ๆ โอ้ย รอเลื้อย รอเลื้อย เดซี่บานแล้ว โอ้ย รุ่นใหม่นี่สวยจังเลย สีสดมากๆ กบเพิ่งเห็นค่ะทุกคน ดอกไม้2กอที่กบทิ้งไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ เขาเพิ่งจะบานค่ะ หลังจากที่เจอฝนเนาะ โอ้โห บ้านคนอื่นเขาบานจนโรยแล้วค่ะ บ้านกบเพิ่งจะบานค่ะทุกคน ที่จริงต้นดอกไม้ต้นเนี้ย เขาจะพันเนี้ย เขาจะบานช่วงเดือนมีนาค่ะ ช่วงเทศกาลอีสเตอร์ ดูสิคะ กอใหญ่มาก นึกว่าจะตายซะแล้วค่ะทุกคน นี่คือ2กอนะคะ นี่1กอ นี่อีก1กอ อีกตรงนี้จะวางดาวเรืองค่ะ ตอนนี้ดาวเรืองพร้อมที่จะลงดินแล้ว ต้นแข็งมากค่ะทุกคน ไม่เหมือนต้นดาวเรืองบ้านเรา ออกเดินทางกันค่ะ อ้าว ไม่เข้าบ้าน ชอบตะกร้าเหรอครับ อ๋อ เป็นหมาเฝ้าหน้าบ้าน ตรงนี้เป็นอำเภอค่ะ ตรงที่กบอยู่นะคะ โอ้ยไม่ใช่ เป็นอำเภอเมืองที่กบอยู่ค่ะ นะคะ บางวันก็จะมีตลาดนัดตรงนี้ค่ะ ตลาดนัดตอนเช้า ตรงนี้เป็นอำเภอค่ะ นะคะ แล้วก็จะมีทางให้เราเดินไปทางนู้น เป็นทางวันเวย์ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถ ซึ่งลานจอดรถเนี่ยฟรีนะคะทุกคน นี่ค่ะใหญ่มาก แต่ตอนนี้กบจะพาทุกคนเดินเข้าไปดูที่ว่าการอำเภอนะคะ ใหญ่มากๆ ประวัติของที่ว่าการอำเภอกบก็เคยเล่าไปแล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ วันนี้กบก็จะมาเล่าเหมือนเดิมค่ะ แต่แบบสั้นๆเนาะ ก็คือ ที่จริงที่ว่าการอำเภอนี้เป็นของ ครอบครัวหนึ่งค่ะ ที่เขาร่ำรวยมาก อันนี้คือบ้านของเขาค่ะ แต่ว่าหลังจากที่เขารู้ว่าเขาไม่มีผู้สืบทอดสกุลนะคะ เขาก็เลยได้ยกบ้านของเขาเนี่ย หรือปราสาทอย่างนี้ล่ะค่ะ ให้เป็นของเทศบาล ให้เป็นของรัฐบาล เขาก็เลยเอามาทำเป็นที่ว่าการอำเภอค่ะทุกคน แล้วเราก็เดินกลับมาที่ข้างหลังของลานจอดรถ เราก็จะเห็นคลอง ข้างล่างก็มีปลาด้วยนะคะ น้ำใสมากๆ มีเป็ดด้วยค่ะ บ้านเมืองก็สะอาดเรียบร้อย ตอนนี้เรามาถึงตลาดแล้วนะคะ เป็นตลาดดอกไม้ วันนี้เป็นวันแรกค่ะ มีดอกไม้เยอะแยะเลยค่ะ ทุกคนสวยมากๆ อันนี้เป็นเจอราเนียมค่ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นดอกไม้ที่กบมีอยู่แล้วในสวนนะคะ สวยมาก มีหลากสีเลย อันนี้เจอราเนียมแบบดอกเล็กๆ นี่เรามีแบบนี้ค่ะที่สวน อันนี้ก็เป็นดอกเล็ก เราเอาดอกเล็กมาจัดกระถางก็สวยนะคะ นี่ค่ะ ตระกูลดอกเดซี่นะคะ ก็จะรวมหลากสีสันค่ะทุกคน
C'est vrai que c'est très beau.
Ah ouais,
Darling ตัวนี้
Des jaunes, celui-là.
Non, des jaunes comme ça, mais
ตัวนี้สวยมากเลย เนาะ นี่เขาจะมีของเขา ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นดอกไม้ปีเดียวค่ะ หลังจากที่หมดซัมเมอร์แล้วเข้าฤดูหน้าหนาว เขาก็จะตายค่ะ กบก็เลยไม่ค่อยอยากซื้อ แต่ถ้าเราอยากจะซื้อก็คือไปหาเมล็ดมาเพาะก็ได้ค่ะ เราก็จะได้ในปีถัดไป แต่ถ้าเราซื้อมาแบบนี้เขาจะไม่พอที่จะเกิดเมล็ดนะคะ ก็เข้าฤดูหนาวซะก่อนแล้วเขาก็จะตายค่ะ อันนี้ตระกูลดอกดาวเรืองค่ะทุกคน มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยค่ะ เหมือนภาคเหนือเลย เนี่ย โอ้ แล้วก็ดอกออสโมคอส คอสโม คอสโม ออสโม นั่นแหละค่ะ ลืมชื่อ <gasps> สวยมาก
On n'arrive pas encore, hein.
ต้นนี้เหมือนดอกป๊อปปี้เลยค่ะ แต่สีส้ม I like orange.
The orange? You want that we take it? We can take it like that too, huh? We can walk first and then when we come back.
อันนี้เรามีแล้วสีม่วงนี่มีแล้ว อันนี้เป็นพิทูเนีย I'm not ตรงนี้เป็นกล้วยไม้ค่ะทุกคนกบกำลังมองหาต้นสวยๆค่ะ แต่กบได้ต้นดอกสีแดงไปแทนค่ะ <laughs> ราคาพิเศษมากๆค่ะเลยอดใจเอาไปไม่ได้นะคะ
On va dire que c'est bien.
Ah, mais tu peux aller chez lui, il m'a envoyé comme une pub maintenant.
Et par contre,
porte ouverte dimanche.
Tu connais.
Bonjour. Bonjour. อันนี้เป็นทิวลิปค่ะทุกคน เป็นทิวลิปดอกเล็กๆ ที่กำลังรอบาน มีทุกสีเลยค่ะ นี่ แล้วอันนี้คือต้นดอกโบตันที่กบกำลังปลูกในสวนของเรานะคะ แต่ว่าปีนี้เราจะไม่ได้ดอก ปีหน้าเราจะได้เห็นดอกค่ะ ดอกโบตันก็จะประมาณนี้นะคะ คล้ายๆกับดอกกุหลาบเลยค่ะ เห็นไหมคะ
Non. Bah, ça fermé, c'était jusqu'à midi et demi.
สวยมาก
C'est pour ça que j'ai pris une boisson en plus chacun. Bah, je vois que.
อันนี้ก็จะดัดเป็นช่อ โอ้ยหอมมาก หอมจังเลยดาดิ
Mhm.
แล้วก็เสร็จแล้วก็จะเป็นทางเดินนะคะ
Il y a des choses qui passent pas.
อันนี้เป็น
Non, en plus, on va partir après, donc voilà.
ขายสตรอเบอรี่เชอ รี่ ค่ะ
Oui, c'est parfait, merci.
ขายผลไม้ ขายสตรอเบอรี่
Il nous fait alors un total de 19 euros, monsieur, s'il vous plaît.
Voilà.
Ok, je vous en dois une.
อุ๊ย <laughs> อ๋อ อันนี้เป็นที่เขาเปิดงานนะคะทุกคน โอเค
Darling.
ค่ะ What? No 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 no. เมื่อกี้เราทักทายกับอดีตนายอำเภอที่นี่นะคะ แล้วก็
Oh,
นายอำเภอคนปัจจุบันค่ะ
okay,
เขา ก็รู้จักกับแฟนกบเนาะ
very small.
เขาก็ทักทายกัน ทีนี้ตอนนี้ก็มีร้านผลไม้อีก วันนี้เป็นวันแรกค่ะ ก็ยังมีอะไรไม่เยอะเนาะ อ๋อ บานเหมือนกันเลย เราก็บานต้นนี้ อันนี้ต้นลาเวนเดอร์ค่ะ อันนี้ต้น <coughs> รักเล่ แบบนี้ก็ in front of the house นะ
La Quinta, ça tout le monde connaît. Oui.
อันนี้ต้นพุทธรักษาสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีส้มค่ะ ต้นนี้น้อย ตอนเราซื้อมาก็ต้นน้อยแบบนี้นะคะทุกคน แต่ต้นนี้โตท่วมหัวแล้วค่ะ แล้วเราก็เดินกลับทางเดินนะคะทุกคน ปกติจะมีเยอะกว่านี้ค่ะ แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นช่วงโควิด คนก็เลยย้ายที่จะไปขายที่อื่นกันเยอะ เราก็เลยมีกันแค่นี้ค่ะ
Mais il va pas rouler, hein, il va pas rouler, c'est juste pour la photo. Hein. Ah oui, c'est ça. <laughs> En fait, il n'a jamais roulé à vélo, en fait. <laughs> Merci, Albert.
Attention, ça prenne dans tes rayons.
สวยสวย
Et Jean-Paul.
Mais c'est mieux de filmer de derrière
Je l'ai devant.
อื
Don't put
อ
too much water in the glass, okay? Just a little bit.
โอเคค่ะ
And when there's no more water, you put
Again.
a new again, okay?
Okay.
But just a little bit, okay?
โอเค
Voilà.
ตอนนี้เราก็ซื้อแล้วนะคะ ซื้อสีม่วงกับสีชมพูอ่อนค่ะ
Voilà.
Voilà, voilà, venez voir, c'est le moment, ça.
สามีเปย์หนักมากให้ซื้อให้ซื้อให้ซื้อซื้อ ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อค่ะ แต่เลือกไม่ถูกเลยทีนี้ เขาก็บอกซื้อซื้อซื้อ กบก็เลยเดินเลือกตั้งนาน ได้พิทูเนียสีแดงด้วย แล้วก็ได้ต้นอะไรไม่รู้สูงๆด้วย มันมีโปรโมชั่นนะคะ เขาแถมกระหน่ำเลยค่ะทุกคน
N'hésitez pas, on profite là, mesdames, messieurs. Un bouquet 5 euros, 3 pour 10 euros seulement. On profite là, les pivoines, on fait de belles promos sur les pivoines aussi, les tulipes.
เขาบอกว่าร้านเขามีโปรโมชั่นให้สำหรับดอกโบตันแล้วก็ดอกทิวลิปค่ะ
Il fait chaud, il fait de plus en plus chaud. Paris, Porte de la Chapelle, Lyon et Marseille.
Les tulipes, 15 euros les 50. Pour 5 euros de plus, vous en avez 50 en plus.
ราคาทิวลิปก็คือ 15 ยูโร จะได้รับดอกทิวลิป 50 ดอก ถ้าจ่ายเพิ่มอีก 5 ยูโร จะได้ดอกทิวลิปเพิ่มอีก 50 ดอกค่ะ ซึ่งมันคุ้มมากๆนะคะสำหรับกบ <laughs> พูดง่ายๆก็คือ 15 ยูโร เราจะได้ช่อเบ้อเร่อเลยค่ะ ช่อเดียว แต่ถ้าจ่ายเพิ่มอีก 5 ยูโร นั่นก็คือเราจะได้เพิ่มอีกช่อใหญ่ๆเบ้อเร่อเหมือนกันค่ะ สรุปแล้วเราจะได้ 2 เบ้อเร่อ <laughs> 2 ช่อเบ้อเร่อ ก็คือ 20 ยูโรค่ะ ตอนนี้กบกำลังยืนรอแฟนกบค่ะ เพราะว่าเขาเอาดอกไม้บางส่วนไปเก็บ แล้วก็กลับมารับอีกรอบหนึ่งค่ะ
Darling.
ได้ดอกไม้แล้วก็กลับบ้านกันค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหม วันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ